ายกันเด้อทักทายกันเด้อสวยจังค่ะทุกวัน เลย พี่จะไปข้างนอกน้องนลิน นี่แหละเราสาวอีสาน สาวสกลนครกับสาวอุดรธานีไง พี่ กรกฎเขาก็คนอีสานเหมือนกัน สาวสกลคนสวยกับสาวอุดร คนโก้เออ ติ๊ง ติ๊ง ติ๊ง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  มา หนึ่งห้าน้องลินให้ พี่ก็สนุกสนาน พี่ขึ้นเวทีไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่ก็ลงละ พี่ละกรกฎบอก พี่กรกฎทำคลิปช็อตดีพี่ทำเลย แล้วพี่ก็จะขึ้นเวทีวันไหนก็บอกน้องเดี๋ยวน้องจะไปส่งใจ พี่ทำคลิปดีมาก รู้เลย อันนี้เป็นคนสวยหรือว่าเป็นคนอะไรเนี่ย พี่กรกฎบอกว่าให้ด้วยทอง เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนสวยแล้วคนตลกติงตองก็ไม่รู้ เราเป็นพลังบวกให้กับทุกคนนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราเป็นพลังบวกเราเป็นกำลังใจ ใครเครียดเราก็จะเป็นรอยยิ้มให้กับทุกคน เราจะเป็นรอยยิ้มให้กับทุกคนเราเป็นกำลังใจเราเป็นมิตรภาพที่ดีเราจะมอบมิตรภาพใครมาเจอคลิปเรานี่เขาก็จะโอ้ ขำตลกสนุกสนานจากคนที่เครียดๆเขาก็ขำๆได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะเป็นพลังบวกพลังใจให้กับทุกคนนะคะพี่ก็แล้วก็ทำคลิปอะโอเคนะคลิปช็อต เพอเผลอพี่อะทำคลิปช็อตปังกว่า บ้านฟ้าด้วยนะหนูเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าพี่ทำจริงๆอ่ะน้องจะไปส่งกำลังใจน้องจะเป็นแรงสนับสนุนพี่ๆอีกท่านหนึ่ง มาก อันนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน <laughs> พี่ชิดม่วนหลายครับ ม่วนหลายพี่ไอ้ น้องก็จะเป็นพลังบวกพลังใจให้กับทุกคนนะ ดึงดึงดึง ดึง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  อันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่กำลังท้อเด้ออย่าท้อพี่ๆเพื่อนๆ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทั่วโลก ชาวโลกราชยาสวัสดีนะคะ ราชยาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านชาวโลกทั้งหลาย ราชยาจะเป็นพลังบวกให้กับทุกคน พี่ทวีศักดิ์บอกโอ้ยหัวใจก่อนพี่พิชิตบอกว่า กิน ข้าวกับอย่างคืองามแท้เมื่อนี่ว้ายพี่อายเอ้ยนั่งไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่กาแฟ กินกาแฟผสมกาแฟใส่อย่างใส่ใบแมงลักเม็ดใบแมงลัก ใส่อันกะทิบ่ใส่นม บ่ใส่คอฟฟี่เมดนะคะใส่น้ำตาลนิดนึง นี่แหละก็เลยงามค่ะพี่ๆเพื่อนๆสาวย่อสกลก็จังสี่แหละ อันนี้น้องรัฐเป็นคนสกลนะคะพี่ๆด้วย สาวสกลคนงามเอ้ย เนี่ยการที่พี่ๆเพื่อนการที่เรา